สวัสดีปีใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีปีขานปีเสือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ปีใหม่นี้คุณน้ำขอให้เด็กๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ และคุณครูด้วยนะคะ ตั้งใจเรียนปีนี้อยู่เป็นพี่ปสามแล้ว เดี๋ยวปีหน้าจะเราจะได้ขึ้นปสี่นะคะ และด้วยเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านพ้นมา แล้วก็ กำลังจะถึงวันเด็กนะคะ ก็จะทำให้ โควิด โรคโควิด โรคระบาดต่างๆเนี่ยทำให้พวกเราก็ยังไม่ได้พบเจอกันในการเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะ ยังไงก็เด็กๆก็รักษาสุขภาพนะคะ ให้แข็งแรงและเดี๋ยวเรามาพบกันที่โรงเรียนเนาะอ่ะมาดูกันวันนี้เราจะเรียนอะไรไปดูกันเลยค่ะ อ่าวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้วิชาสุขศึกษาเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร จากเมื่อปีที่แล้วโหยาวเลยที่ไหนได้เพิ่งจะสัปดาห์ก่อนนะคะ จากเมื่อปีที่แล้วที่เราเรียนค้างไว้หรือคุณนำขึ้นต้นเรื่องไว้ ก็คือเรื่อง อันนั้น อาอาหารหลักห้าหมู่และธงโภชนาการค่ะ อาหารหลักห้าหมู่เราเรียนมาตั้งแต่ปหนึ่งแล้วใช่ไหมทีนี้เราเป็นพี่ปสามแล้วก็เนื้อหาก็จะเพิ่มขึ้น เราก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับธงโภชนาการด้วยนี่ธงโภชนาการเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ก่อนค่ะ ไปดูกันเลย อ่า อาหารหลักห้าหมู่ อาหารคืออะไรเด็กๆรู้ไหมคะ เรามาดูความหมายของอาหารกันเลยค่ะ อาหารก็คือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปหรือที่เรากินเข้าไปเนี่ยแล้วไปช่วยสร้างเสริมให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต มีใครยิ่งกินอาหารยิ่งตัวเล็กลงมีไหมคะเนาะไม่มีเนาะ อาหารที่เรารับประทานเข้าไปจะทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโต กินยิ่งโตกินยิ่งโตขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้ ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ มีพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆในหนึ่งวัน เราควรทานอาหารให้หลากหลายในหนึ่งวัน เขาถึงให้เราทานอาหารวันละสามมื้อถูกต้อง ถ้าใครกินอาหารหลากหลายต่อวัน เราจะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและครบห้าหมู่ ไปดูหมู่ที่หนึ่งกันเลยค่ะ อาหารหลักเป็นอาหารที่มีประโยชน์มาก นี่ดูรูปภาพเด็กๆ search ดูหรือดูตามหนังสือได้เลยนะคะ รูปภาพของอาหารหลักห้าหมู่ในจออาจจะเล็กนิดหนึ่งไม่เป็นไรลูกดูหนังสือประกอบนะคะ ต่อไปมาดูอาหารหลักหมู่ที่หนึ่ง เมื่อก่อนเอ่อที่คุณน้ำจะขึ้นเรื่องคุณน้ำให้แบบฝึกหัดไปใช่ไหมคะว่าเป็นแบบฝึกหัดก่อนเรียนเด็กๆบางคนตอบถูกหมดเลยแสดงว่ามีความรู้หรือมีภูมิความรู้เก่าที่แน่นและดีมากบางคนก็รู้แบบไม่ถูกต้องรู้แบบปะปายนะคะเรามาดูกันตอบไปพร้อมกันก็ได้นะคะอาหารหมู่ที่หนึ่งเขาชื่อว่า โปรตีนค่ะโปรตีนจะอยู่ในอาหารประเภทเนื้อสัตว์นมไข่และถั่วเมล็ดแห้งนะคะหรืองาดำนะคะพวกนี้จะให้สารอาหารประเภทโปรตีนเป็นสารอาหารที่สำคัญช่วยให้ร่างกายเราเจริญเติบโตแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเรารู้ไหมว่าวันหนึ่งร่างกายเราใช้งานไปเยอะมากแต่การทานอาหารหมู่ที่หนึ่งจะช่วยทำให้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอตรงไหนที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อตรงไหนที่อ่อนแอหรือฉีกขาดจากการทำกิจกรรมต่างๆของเราในหนึ่งวันนะคะเราทานอาหารจำพวกนี้จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออีกอย่างก็จะทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตด้วยเช่นดื่มนมจืดหรือนมทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตเห็นไหมคะว่าทางโรงเรียนให้นมเด็กๆกลับไปทานที่บ้านเป็นนมที่ พาสเจอร์ไรซ์มาอย่างดีนะคะจะช่วยให้ร่างกายเราเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทำให้ร่างกายและอวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานปกติโอเคไหมคะในหนึ่งวันเด็กๆต้องทานเนื้อสัตว์ ทานหรือเปล่าบางคนชอบมากก็ทานแต่เนื้อสัตว์ ปีใหม่ที่ผ่านมาก็หมูกระทะล้วนๆลักษณะนี้บางทีทานมากเกินไปก็ไม่ส่งผลประโยชน์ให้กับต่อร่างกายนะคะไข่ไก่เด็กๆทานไหมเอ่ยหรือไข่เป็ดก็ได้ต้องควรทานด้วยนะคะวันหนึ่งอย่างน้อยสักสองฟองอย่างโอเคเลยนะคะเนื้อสัตว์ทุกชนิดเด็กๆทานได้เลยเนื้อไก่เนื้อหมูตอนนี้หมูแพงก็หันมากินไก่ หรือ ไข่ไก่เนื้อปลาลักษณะนี้นะคะที่เด็กๆทานได้กุ้งปลาหมึกถือว่าเป็นเนื้อสัตว์นะคะให้สารอาหารโปรตีนจำไว้เลยนะคะว่าหมู่ที่หนึ่งชื่อโปรตีนโปรตีนทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเห็นไหมคะเดี๋ยวคุณน้ำวงไว้ให้ นี่ ประโยชน์ของเขาคือ ใครตอบถูกเอ่ย อ่าจากแบบฝึกหัดก่อนเรียนครั้งที่แล้วเห็นไหมคะว่าเด็กๆหลายคนตอบถูกโอเคเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปมาดูอาหารหมู่ที่สองต่อนะคะ อาหารประเภทหมู่ที่สอง เด็กๆบางคนทายถูกแล้วก็ทำถูกมาดูกันนะคะว่าหมู่ที่สองคืออาหารจำพวกอะไรไปดูเลยค่ะ อาหารหมู่ที่สองจำพวกข้าวแป้งนะคะข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมัน จะให้สารอาหารก็คือ คาร์โบไฮเดรตนี่คาร์โบไฮเดรตสารอาหารหมู่นี้เขามีประโยชน์ก็คือช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายพลังงานคืออะไรในหนึ่งวันเราทำกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะอย่างเด็กๆตอนนี้ก็เริ่มนั่งเรียนออนไลน์ถ้าวันไหนไม่ได้ทานอาหารหรือไม่ได้ทานข้าวหรืออาหารจำพวกแป้งเช่นข้าวแป้งแป้งก็ทำได้หลายอย่างขนมปังนะคะเห็นไหมเส้นก๋วยเตี๋ยว มันโถ ซาลาเปาอะไรลักษณะนี้ นะคะเด็กๆก็ทานอาหารจำพวกข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยถ้าวันไหนไม่ทานเราจะนั่งเรียนออนไลน์ก็คือจะง่วงจะซึมจะอ่อนแรงอ่อนเพลียเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นการทานอาหารหมู่ที่สองมีประโยชน์เห็นไหมคะทานแล้วให้ร่างกายเรามีพลังงานแข็งแรงพร้อมที่จะนั่งเรียนออนไลน์ได้สบายๆหรือช่วยคุณพ่อคุณแม่ยกหยิบจับสิ่งของหรือตอนเย็นเลิกเรียนออนไลน์แล้วเราก็ไปวิ่งเล่นแต่ต้องใส่แมสนะตอนนี้มีสถานการณ์โควิดเริ่มมาอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการทานอาหารหมู่ที่สองสำคัญไหมคะ สำคัญอีกหนึ่งหมู่นะคะเพราะจะทำให้ร่างกายเรามีพลังงานวันไหนไม่ได้กินเราจะอ่อนแออ่อนเพลียทำให้ร่างกายเราไม่มีชีวิตชีวาเห็นไหมคะ ไปต่อเราไปดูอาหารหมู่ที่สามดูซิเราต้องทานนะ มาดูกันค่ะ นี่หมู่ที่สองอยู่นะคะอ่ะข้าวเหนียวเด็กๆก็ชอบทานข้าวเหนียวขนมจีนอะไรลักษณะนี้ก็ทำมาจากแป้ง นะคะก็จะทำให้ร่างกายเราได้รับพลังงานเหมือนกัน ไปดูต่ออาหารหมู่ที่สามค่ะดูซิว่าเด็กๆต้องทานไหมนะหมู่นี้เป็นอาหารจำพวกอะไรไปดูค่ะ ผักใบสีเขียว และผักชนิดต่างๆเด็กๆชอบกินไหมคะ อ่าคนไหนไม่ชอบก็ต้องลองเล็กนิดๆลองหน่อยๆก็ถือว่าร่างกายเราได้รับสารอาหารก็คือ วิตามินและเกลือแร่หมู่นี้จะให้เกลือแร่นะคะซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายก็คือทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคแน่ภูมิต้านทานโรคช่วยให้ร่างกายเราไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะและยังช่วยในการขับถ่ายอีกต่างหากการไม่ทานผักเด็กๆจะ ขับถ่ายไม่สะดวกจะกลายเป็นโรคท้องผูกนะคะและท้องผูกบ่อยๆเข้า เราก็จะกลายเป็นโรคริดสีดวงนะคะจะเป็นแผลที่รูทวารเพราะฉะนั้นการทานผักมีประโยชน์ต่อร่างกายไหมคะ มีประโยชน์เพราะฉะนั้นการทานผักช่วยให้ร่างกายเราทำงานปกติระบบต่างๆเห็นไหมคะช่วยขับถ่ายสะดวก เห็นไหมแล้วก็ช่วยต้านทานโรคให้เราด้วยยิ่งช่วงโรคโควิดตอนนี้เด็กๆต้องทำไมคะ ต้องสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงเห็นหรือเปล่าต้องทานผักด้วยนะ เราต้องทานผักใบสีเขียวหรือผักชนิดต่างๆตามฤดูกาลที่เขาผลิตนะ อยากกินเด็กๆชอบกิน แครอทเพราะมีสีสวยก็ได้บรอกโคลีอะไรอย่างนี้จะช่วยทำให้ร่างกายเราผลิต ภูมิต้านทานโรคนะคะต่อไปมาดู สารอาหารต่อไปนี่แตงกวา หรือผักสีเขียวที่มีสีอ่อนๆเช่น สีแดงสีส้มสีเหลืองแครอทฟักทองอะไรลักษณะนี้เด็กๆบางคนชอบทานมากเลยเก่งมากใครชอบทานผักเยี่ยมเลยต่อไปมาดูกันต่อค่ะอาหารหลักหมู่ที่สี่เป็นอะไรเอ่ยมาดูกันเลย อาหารหลักหมู่ที่สี่เป็นจำพวกผลไม้ชนิดต่างๆเห็นไหมคะผลไม้ชนิดต่างๆให้สารอาหารก็คือวิตามินแน่เด็กๆคนไหนตอบถูกเก่งมากวิตามินเป็นอาหารที่อยู่ในจำพวก ผลไม้ชนิดต่างๆนะคะทำให้ร่างกายเราประโยชน์ของเขาก็คือ มีภูมิต้านทานโรคเหมือนผักเลยทำให้ร่างกายแข็งแรงทำให้ร่างกายขับถ่ายสะดวกแล้วยังทำให้มีผิวพรรณที่สวยงามนะคะช่วยบำรุงผิวพรรณ วิตามินบางชนิดช่วยบำรุงสายตาเห็นไหมคะเพราะนั้นเด็กๆควรทานอาหารหมู่ที่สี่ไหมคะ ควรทานไหมคะเยี่ยมเลยผลไม้ชนิดต่างๆก็ผลไม้ที่ประเทศไทยเรามี การส่งออกเยอะมากนะคะเพราะเป็น เมืองเกษตรกรรมเพราะฉะนั้นเด็กๆทานผลไม้ที่ขับถ่ายได้สะดวกก็คือเช่น ส้มส้มเขียวหวานส้ม เด็กๆเคยเห็นไหมคะตอนนี้ ตามข้างถนนหรือในตลาดใหญ่ๆก็จะมีส้มขายเยอะแยะเลยนะคะตอนนี้ฤดูกาลของส้มนะหรือมะละกอนะคะมะละกอที่จะช่วยในการขับถ่ายที่มีกากใยอาหารสูงนะคะมะม่วงสุกแล้วก็กล้วยที่จะทำให้ร่างกายเราช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ได้บำรุงผิวพรรณวิตามิน เอ วิตามิน ซี เยอะแยะมากมายเลยทานได้หลายชนิดให้เด็กๆเลือกทานให้เหมาะกับร่างกายของเราบางคนแพ้ บางคนไม่แพ้เลือกทานให้เหมาะสมกับร่างกายเรา เพราะฉะนั้นทานอาหารหมู่ที่สี่มีประโยชน์ต่อร่างกายไหมคะ ดีมีประโยชน์เก่งมาก ต่อไปมาดูอาหารหมู่ที่ห้าค่ะ อาหารหมู่ที่ห้าบางคนก็ตอบถูก บางคนก็เอ๊ะใช่ไหมนะลังลังเลอยู่ แต่อาหารหมู่นี้ บางคนบอกหนูไม่ชอบทานเลย เพราะจะทำให้เราอ้วน แต่เรามาดูประโยชน์ของเขาก่อนแล้วเราจะเปลี่ยนความคิดนะคะ มาดูกันเลย อาหารหลักหมู่ที่ห้า คือประเภทไขมันค่ะ ประเภทไขมัน ไขมันนี้มีสองประเภทนะคะ ไขมันดีกับไขมันเลว แต่ไขมันที่เราจะได้กินเขาเรียกว่าไขมันดี คือเขาเป็นไขมันที่มาจาก พืชและไขมันที่มาจากสัตว์ และเราก็กินอยู่ประจำด้วย ทำเป็นอาหารทั้งของคาวแล้วก็ของหวาน เอ๊ะคุณครูและหนูกินอะไรไปมั่งนะ ของคาวก็เช่น เอามาทำ ขนมจีนน้ำยาเป็นแกงกะทิ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ หรือทำแกงเขียวหวาน ลักษณะนี้ ของหวานก็คือ บัวลอยที่เป็นน้ำกะทิ นี่คือไขมันที่มาจากพืช ก็คือมาจากมะพร้าวนั่นเองนะคะ ไขมันที่มาจากพืช เอามาทำอาหารได้เยอะแยะมากมาย และเรากินไปโดยที่เราไม่รู้ตัวว่า อ๋อ นี่เรากำลังกินอาหารหมู่ที่ห้าอยู่เหรอเนี่ยนะคะ อาหารนี้นะคะ หมู่ที่ห้าก็ช่วยให้ประโยชน์ของเขาก็คือ ช่วยให้ร่างกาย อบอุ่น อ่า ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ถ้าเรากินเยอะเกินไปเป็นไงคะ เราก็จะอ้วน แต่ถ้าเรากินในปริมาณที่พอดีหรือปริมาณที่ร่างกายของเราต้องการ ก็สบายสบายเลยนะคะ เลือกกินอาหารที่มันเหมาะสมกับเรานะคะ อย่างกะทิ ที่นำมาทำอาหารไอศครีม เห็นไหมที่เขาตักใส่กลวยสีขาวๆ นั่นก็คือไขมันนะคะ เพราะทำมาจากกะทิ เห็นไหมคะ อ่า มีอะไรแกง บวชแกงบวชฟักทอง กล้วยบวชชี เห็นไหมคะว่าเด็กๆก็ทำมาจาก ไขมันที่มาจากพืช ไขมันที่มาจากสัตว์คืออะไรคะ ก็คือเนื้อหมูติดมันนั่นเอง ที่เราชอบไปปิ้งหมูกระทะ อ่า หรือไขมันกากเจียวที่เขาไว้คลุกกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ นั่นคือไขมันที่มาจากสัตว์ เห็นไหม ไขมันที่ผลิตขึ้นมาก็คือเนย เอามาทาขนมปังนั่นก็คือไขมันนะคะ เป็นไขมันอิ่มตัวถ้าทานเยอะเกินไปจะทำให้ร่างกายอ้วนพี เพราะนั้นเลือกทานที่เหมาะสมกับร่างกายของเรา ใครบอกว่าไขมันไม่มีประโยชน์ เห็นไหมคะว่าประโยชน์ของเขาก็คือทำให้ร่างกายเราอบอุ่น เมื่อเข้าสู่ฤดูหน้าหนาว เห็นไหมคะว่าบางคนทนทานกับอากาศหนาวได้ เพราะว่าร่างกายของเราอบอุ่น เห็นไหมคะว่าเราทานไขมัน แต่บางคน ต้านทานกับความหนาวไม่ได้ ก็แสดงว่าร่างกายขาดความอบอุ่นขาดไขมันนั่นเอง เพราะนั้นการทานไขมันให้มีประโยชน์ต้องเลือกทานที่พอเหมาะกับในวัยของเรานะคะ เอาละ เดี๋ยวมาดูต่อว่าคุณน้ำมีอะไรให้เด็กๆดูนะคะ อ่า หน้าต่อมา เนยชีสเด็กๆชอบมากเลยใช่ไหมคะ เนยกับชีสเวลาไปกินอ่าชาบูไหม หรือไปกินซูชิไหมที่มันยืดยืดอ่าพิซซ่าที่มันยืดยืดเนยชีสที่เราเห็นนี่ก็คือไขมันเหมือนกันนะคะ ไขมันเหมือนกัน มาดูนี่รูปมะพร้าวเห็นไหมคะ รูปน้ำมันพืช น้ำมันพืชหรือ น้ำมันที่มาจากเนื้อสัตว์ก็ได้นะคะ แล้วก็เนย อ่าจบอาหารหลักห้าหมู่ แต่คุณน้ำจะมีการสรุปโดยย่อเป็นการ์ตูน เดี๋ยวเด็กๆไปดูการ์ตูนกันเลยค่ะ
บีคายสตอรี่
อาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่ง โปรตีน เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย หมู่ที่สาม เกลือแร่หรือแร่ธาตุ เช่น พืชผักต่างๆ กินผักหลากหลายสี ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ระบบขับถ่ายเป็นปกติ หมู่ที่สี่ วิตามิน เช่น ผลไม้ต่างๆ ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ผิวพรรณสดใส สุขภาพปากและฟันดี หมู่ที่ห้า ไขมัน เช่น น้ำมัน ไขมันจากพืชและจากสัตว์ ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย อาหารที่เราควรรับประทาน ควรจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ และจำเป็นต่อร่างกาย ตรงตามหลักโภชนาการ จะทำให้เรามีสุขภาพและร่างกายที่แข็งแรงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Be Kind Story ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างคะได้รับความรู้สรุปแบบง่ายๆเนาะเป็นไงคะเดี๋ยวแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนวันนี้นะคะให้นักเรียนบันทึกสรุปอาหารห้าหมู่เมื่อสักครู่นี้แต่คุณน้ำให้เป็นหลังเรียนแล้วเนาะดูซิว่าก่อนเรียนกับหลังเรียนเนี่ยเด็กๆตอบถูกเหมือนกันหรือเปล่านะก่อนได้รับความรู้และหลังได้รับความรู้ลงในสมุดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะทำให้เรียบร้อยเขียนวันที่แล้วก็เขียนว่าอาหารหลักห้าหมู่วงเล็บหลังเรียนเห็นไหมคะอาหารมีห้าหมู่เด็กๆเขียนแค่ว่าอาหารหมู่ที่ หนึ่งโปรตีน ได้แก่ เนื้อสัตว์นมไข่ถั่วก็คือให้สรุปที่เรียนเมื่อสักครู่นี้มาโอเคไหมคะประโยชน์ของอาหารหลักหมู่ที่หนึ่งโปรตีนก็คือ ทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเสร็จแล้วก็ตีเส้นใต้ปิดหนึ่งหมู่ทำแบบนี้จนครบห้าหมู่แล้วคัดชื่อ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะชื่อนามสกุลและบรรทัดที่สองก็คือชื่อโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคลแล้วตีเส้นใต้ปิด ทำแบบนี้ให้เรียบร้อยโอเคไหมคะงั้นพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ